สวัสดีค่ะ มาดามเอเจนต์ผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot สามแปดห้าห้า ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัส จิตวิญญาณ Intuition นำกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ สายมู สายอธิษฐาน สายจิตวิญญาณและสายจักรวาลเชิญช่องนี้ค่ะเป็นสโลแกนของช่องเรานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าวันนี้มาดามจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงให้กับท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ถึงคิวของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีแล้วนะคะ ระยะเวลาดูดวงก็คือช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะ เป็นดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภและก็ความรักนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเร็วๆเลยนะคะ วันนี้มาดามเร่งที่จะทำให้เสร็จ ให้ครบภายในทั้งเจ็ดวันเพื่อจะได้ทันเวลานะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็งานเราจะเร่งจะรีบอีกนะคะ มาดามจะพูดถึงความเร่งความรีบอยู่บ่อยเพราะว่าทุกคนนะคะ จะต้องทำงานนะคะแข่งกับเวลา ตัวดิฉันเองใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็บางครั้งกดดันกับ เวลามากแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ จะต้องเสถียรใน อารมณ์ใจของเรานะคะ ไม่มีสิ่งใดที่เราตั้งใจทำแล้วเราจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคะ มาเช็คดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะวันพฤหัสค่ะ พลังงานและ energy ของคนของคุณนะคะ มาดามใช้ไพ่ The Oracle Energy Card ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุด The Key นะคะ เปิดไพ่ขยายแล้วก็ดูพลังงานของคนทั่วไปนะคะ อ้าวพร้อมหรือยังคะไปกันรัวๆค่ะ เปิดเลยนะคะ Energy The Oracle Card นะคะ Angel of Strength นะคะไพ่ของราศีสิงห์ The Strength เบอร์ที่ ห้าสิบ นะคะ หมายเลข ห้าสิบ แล้วก็ Angel of Balance นะคะ เขาบอกว่าให้คุณสมดุล และก็ balance ในพลังงานของคุณนั่นเองนะคะ คล้ายๆกับว่าอันนี้นะคะ คุณขา หมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ Angel of Balance นะคะ ก็บอกเลยว่า คุณมีความเขาเรียกอะไรวะ อะไรล่ะ พูดไม่ออกมันหนาว <laughs> เอาเป็นว่าจิตใจของคุณงดงามนะคะ คุณขา คนที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะคะ พลังงานแค่สองอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ Angel of the Strength หมายความว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งผู้ชายที่มั่นคง นะคะ แข็งแข็งแกร่งมากๆนะคะ โอ้โห รอเรือไม่ค่อยถนัด <laughs> รอเรือตกค่ะ นางฟ้าแห่งความเข้มแข็งนั่นเองค่ะใบที่ห้าสิบ The Strength คล้ายๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็ใบที่สี่สิบแปดนะคะ Angel of Balance นะคะก็แปลว่านางฟ้าแห่งความสมดุลถูกต้องเป๊ะเวอร์เลยนะคะคุณนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรกับคุณขึ้นนะคะคนพฤหัสเป็นคนนะคะอย่างน้อยอย่างไรสักวันพฤหัสเนี่ยก็เป็นวันของครูบาอาจารย์อยู่แล้วคุณเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็น แสงสว่างให้กับคนทั่วไปเป็นครูบาอาจารย์นะคะให้สามารถให้ความรู้กับคน ทั่วไปได้เพราะว่าชอบสอนชอบบอกนะคะชอบให้ความรู้กับคนนะคะอันนี้คือ energy ตรงตัวเป๊ะเลยนะคะของท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะทีนี้เรามาดูไพ่ ยี่สิบสี่กันนะคะว่า จะบอกอะไรกับคนวัน พฤหัสบดีนะคะในเดือนธันวาคม ว่า ระยะเวลาที่เหลืออยู่นี้นะคะแปดใบค่ะ สี่ใบเป็นไพ่ของเจ้าชะตาแล้วก็อีกสี่ใบเป็นไพ่ขยายนะคะเอาไปกันรัวๆยาวๆเลย นะคะ สองนะคะสาม สามใบนะคะสี่ใบเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะถึงเวลานะคะเพราะฉะนั้นมาดามจะต้องอ่าเร่งทำคลิปนี้ให้เสร็จนะคะเพื่อคุณทั้งหลายจะได้เข้ามาเอาไปปรับใช้นะคะและอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะเวลาแห่งที่คนรอคอยนะคะคนไทยรออะไร <laughs> รวมทั้งดิฉันด้วยนะคะมันตื่นเต้นนะคะมันได้ลุ้นตลอดเวลาค่ะมาห้าเหรียญมาเลยนะคะ energy ของท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะห้าเหรียญค่ะคุณมีพลังงานของคนที่ ไม่สบายป่วยไหมป่วยไหมคะแล้วก็การงานขัดสนการเงินการเงินค่ะขออภัยค่ะการเงินขัดสนนะคะแต่ก็ยังมีพลังงานของเก้าถ้วยนะคะก็ยังรักษาอารมณ์ใจได้อยู่หกเหรียญนะคะคุณขาเอาไปต่อกันเลยสั้นๆยาวๆคุณมีภาระที่จะต้อง แบกภาระเลี้ยงดูคนในครอบครัวหรือเปล่าคะคนที่เข้ามาดูนะคะท่านที่เกิดในวันพฤหัสวันพฤหัสนะคะคุณเป็น energy ของผู้นำนะคะเป็น the strength เห็นไหมคะแล้วก็คุณไม่ว่าพลังงานทุกพลังงานคุณสามารถจัดการมันได้ลงตัวแต่ว่าบางครั้งนะคะมันท้อเห็นไหมคะคิดเยอะคิดหนักเพราะว่าจะทำยังไงดีหาเงินไม่พอใช้เลยนะคะจนจนจะถึงสิ้นปีแล้วเหลืออีกสองอาทิตย์จะมีปาฏิหาริย์สิ่งใดเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสหรือไม่นะคะที่ป่วยนะคะก็ยังทรงตัวอยู่นะคะยังไม่ แค่ดีขึ้นยังไม่หายขาดเพราะว่าเรามีอะไรคะ ภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อเขาเรียกว่าป่วยไม่ได้นะคะตายไม่ได้เด็ดขาดคนวันพฤหัสนะคะเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวเราไปดูกันต่อสิคะ อ่าเก้าดาบเห็นไหมคุณป่วยจริงๆค่ะคุณป่วยแล้วคุณคิดมากคุณคิดเยอะมีทั้งแฮงแมนมีทั้งเก้าดาบนะคะแล้วก็เจ้าชะตาก็เป็นห้าเหรียญแบบนี้นะคะอาการป่วยนะคะแค่ทุเลาแต่ยังไม่หายนะคะโดยเฉพาะความเครียดกดดันความเครียดสะสมมาเต็มเลยนะคะเอไพ่ Two of Cups นี่ออกแทบทุกวันเลยนะเอาโอเคค่ะ คนที่มีคู่นะคะคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าครอบครัวที่แต่งงานกันแล้วนะคะก็ยัง รักกันปรองดองกันยังช่วยเหลือกันนะคะหกเหรียญเป็นพลังงานของกันที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูแต่ว่าคนที่เป็นผู้นำนะคะเจ้าชะตาที่เข้ามาฟังเนี่ยนะคะ ได้ทั้งหมดผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะคุณเหมือนกับว่าความผิดรับผิดชอบมันเกินตัวคุณขาต่อไปบอกนี่เลยนะคะอ่าเดี๋ยวนะคะคุณขารอดค่ะยังไงก็รอดค่ะ The Fool มาแล้วนะคะ ไพ่ของการปล่อยวางมาแล้วค่ะมี The Hangman มี The Fool นะคะคุณขารอดค่ะอีกสองอาทิตย์นะคะเดี๋ยวก็สบายตัวแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ยพลังแห่งครอบครัวค่ะมีความรักความอบอุ่นเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะไพ่ของคนโสดนะคะคนโสดก็ปล่อยตัวจะสบายๆเลยนะคะคนโสดไม่มีอะไรมากนะคะยังคงเป็นโสดเที่ยวไปล่องไปได้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คือ ไม่ได้ยินดียินร้ายกับอะไรเลยนี่คือพลังงานของท่านที่เกิดวันพฤหัสซึ่งเป็นคนโสดนะคะส่วนพลังงานของครอบครัวนะคะ support กันและกันนะคะท่านที่เป็น เอ่อ เอ่อ head ก็คือเป็นผู้นำนะคะที่จะต้องแบกภาระให้กับครอบครัวทั้งหมดนะคะ คุณนะคะถึงมันจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนคุณก็ยังยังยังคงรักษาพลังใจอารมณ์ใจของคุณได้นะคะต้องเลี้ยงดูครอบครัวไม่ใช่แค่เราสองคนเท่านั้นนะคะไม่ใช่แค่ลูกของเราแต่คุณต้องอาจจะเลี้ยงเป็นเป็นครอบครัวใหญ่ลักษณะแบบนี้นะคะไหนเรามาขยายไพ่ Hangman มาทำไมคะนะคะแล้วก็เจ้าชะตาเนี่ยป่วยด้วยเรื่องอะไรนะคะ อืมนะคะสู้นะสู้นะคะเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะเหมือน The Strength นะคะเห็นไหมคะ รักษาสมดุลได้ดีด้วยนะคะ บางครั้งนะคะคุณน่ะเก็บเรื่องเอาไว้คนเดียวฉันจัดการได้ฉันไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องราวของฉันฉันสามารถ จัดการกับเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นได้เห็นไหมคะนี่ไงคะ อ่า The Devil ก็ออกมาเพราะว่าคุณขาบอกนิดนึงนะคะคนที่ที่มีงานอยู่นะคะแล้วเป็นงานที่ค่อนข้างจะสีเทาๆนิดนึงเนี่ยค่ะคุณทำได้ดีนะคะคุณขา ภายในสองอาทิตย์จากนี้นะคะจนกระทั่งถึงปีใหม่เลยเนี่ยนะคะคุณขา คุณจะต้องเคลียร์พลังงานอันนี้ให้ลงตัวเห็นไหมคะ King King of Wands ก็ออกมาค่ะ คนค่อนข้างจะเป็นคนที่เคร่งขรึมนิดนึงนะคะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะพลังงานพวกนี้นะคะไม่สามารถ ทำอะไรคุณได้เลยนะคะใครที่ทำงานสีเทาอยู่นะคะคุณจะรอดปลอดภัยค่ะคุณขาแล้วเป็นคนที่ทำงานสีเทาขึ้นด้วยคนวันพฤหัสนะคะเหลือเวลาสองอาทิตย์นะคะจากนี้เนี่ย เพราะว่ามันมันมีอะไรที่เราจะต้องคิดเห็นไหมคะเป็น The Hangman ในไพ่เจ้าชะตานะคะ King of Wands แบบนี้นะคะคุณนะคะหากใครที่เป็นหัวหน้างานอยู่ตอนนี้นะคุณคะภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว ใหญ่แล้วยังต้องมีอ่าอ่าอะไรคะ คนในปกครองอะเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยรายได้ที่หามันมันมันไม่พอรับประทานคุณต้องแบ่งปันคนหลายคนคือว่า แต่คุณมีความสุขกับการให้การเป็นผู้ให้ของคุณไหน The Key ว่าอย่างไรนะเรามาดูกันนะคะประดามสั่งไว้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะมาเปิดไพ่นะสองใบของ The Key ว่าอย่างไรคะ เดี๋ยวเราค่อยขยายต่อนะคะสุขภาพนะคะเป็นเรื่องเครียดซะส่วนใหญ่เพราะมันใกล้สิ้นปีจะต้องเคลียร์ตัวเลขให้ลงนะคะจะเคลียร์ลงได้ไหมนะคะมันก็นี่ค่ะ บางทีคิดคนเดียวนะคะคุณไม่อยากปรึกษาใครเลยนะคะแม้กระทั่งคู่ของคุณคุณยังไม่อยากปรึกษาลองนะคะลองดูนะคะเผื่อคู่ของคุณคนที่อยู่ข้างๆคุณนั่นนะคะเป็นคนที่ปรึกษาได้ดีที่สุดนะคะเห็นไหมเบอร์ที่สิบเอ็ดนะคะคุณขาเรื่องงานจริงๆด้วยเรื่องงานอันนี้นะคะคนวันพฤหัสขาคุณทำงานเนี่ย นะคะ คุณเป็นหัวหน้างานอะ เห็นไหม อืม อ่ะใบที่สี่สิบ มีเรื่องเอ่อสีเทาๆสีเทาๆในที่นี้เหมือนกับว่าใครแอบทำอะไรลับหลังหรืออย่างไรนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานของอะไรเรามาดูไพ่ขยายกันดีกว่าว่าเบอร์ที่สี่สิบเนี่ยเห็นไหมคะเป็นรูปผู้หญิงท้องนะคะเหมือนกับว่าติดกรรมเรื่องทำแท้งไหมใครติดกรรมทำแท้งอยู่นะคะให้ไปทำบุญเห็นค่ะเพราะหกเหรียญก็ออกมาตรงนี้นะคะเออนี่คือเรื่องคือเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นคนโสดยังคงโสดนะคะไปได้เรื่อยๆนะคะ โสดอยู่หรือว่าถ้าหากมีอะไรที่มันมันจะต้องเปิดเผยและพูดออกมานะคะไม่ทราบว่าเป็นเรื่องของการ ตั้งครรภ์แล้วต้องทำแท้งหรือเปล่านะคะนี่เกี่ยวกับเรื่องคนโสดแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรเพราะพลังงานของ Angel of Balance เนี่ยมันบอกบอกว่าคนโสดนะคะที่เป็นคนวันพฤหัสเนี่ยคุณ ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้ยึดอะไรนะคะและคุณถือว่าตัวตัวคุณเองเนี่ยนะคะสามารถจัดการกับทุกพลังงานนะคะทุกปัญหาได้นะคะหากมีเรื่องการทำแท้งเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันมันมันเป็น The Devil แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นชุด The Key มาบอกมาว่าอย่างนี้นะเนี่ยนะคะ จะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะมันเป็นอะไรที่แซดมากเลย sadness เหลือเกินนะคะเดี๋ยวขยายกันนิดนึงนะคะว่าไพ่ใบที่สี่สิบของ The Key มาทำไมคะอืมใครทะเลาะกันหรือเปล่าคุณคะคนโสดเนี่ยนะคะหรือว่าคนคู่ก็ได้นะคะมันเป็นพลังงานหลากหลายของคนทั่วไปเลยบอกแล้วว่าเป็นภาพโดยรวมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะฟังแล้วเอาไปคิดเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของคุณทั้งหมดของคุณคนเดียวแต่มาดามพูดโดยรวมเพราะฉะนั้นนะคะคนที่อ่านไพ่พลังงานแบบนี้นะคะมันจะมีทั้งลบและบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นเราเป็นนักอ่านเราเป็นนักพยากรณ์เราจะต้องอ่านออกมาทุกพลังงานค่ะเพราะไพ่เขาจะไม่โกหกนะคะเขาจะออกมาเพื่อให้ ผู้อ่านเนี่ยเคลียร์ให้ฟังนะคะเพราะว่าเรื่องของแต่ละคนอาจจะมุดอาจจะซุกอาจจะซ่อนอะไรอยู่นะคะคนขาคนที่เอาทั้งโสดทั้งไม่โสดกันแล้วกันที่ครอบคลุมกันไปเลยนะคะหากมีพลังงานของการทำแท้งนะคะหรือว่าจะต้องทำนะคะเห็นไหมคะเพราะว่า คนที่มาร่วมชะตากรรมกับคุณเขาไม่รับชอบผิดชอบเขาเดินหนีนะคะมีเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าคะคนวันพฤหัสถ้ามีเรื่องนี้ก็คือจัดการให้ได้คุณเองเป็นคนที่ไม่ช่วยไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนอะไรไม่จำเป็นต้องบอกด้วยซ้ำไปนะคะหากจะต้องทำก็กรุณาไปทำบุญรับด้วยนะคะคุณขาแต่ถ้านะคะเพราะว่ามาดามไม่ไม่ไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องเอ่อเรื่องบาปกรรมตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิคะขยายออกมาแล้วนะคะดูเรื่องหน้าที่การงานนิดนึงนะคะเรื่องหน้าที่การงานนะคะมันเป็นยังไงคะความมั่นมั่นคงมันเกิดขึ้นค่ะแต่ว่าคุณต้องคิดให้น้อยลงนิดนึงนะคะอืมนะคะงานการก้าวหน้านะคะสามไม้เท้าออกมาขยายไพ่ชุดเดอะคีใบนี้อยู่ในห้องประชุมนะคะบอกแล้วคนวันพฤหัสเนี่ยมักจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการนะคะเพราะฉะนั้นงานของคุณยังคงไปต่อนะคะมีเรื่องในบ้านคุณแยกแยะออกนะคะคุณเป็น Angel of the Strength นะคะพลังงานของคุณเสถียรรักษาสมดุลได้ดี Angel of Balance ก็มานะคะอ่ะเดี๋ยวเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันจะจบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องเรื่องพลังงานสีเทาแบบนี้หรือว่างานสีเทาอะไรก็ตามตามแต่นะคะขอให้มันจบลงภายในพศนี้นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะแล้วจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะเห็นไหมคะสามไม้เท้างานการดีๆมันรอเราอยู่เพราะฉะนั้นนะคะเคลียร์เรื่องพลังงาน energy ลบๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะโสดหรือไม่โสดหรืออะไรอย่างไรนะคะให้ตัดเรื่องลบทิ้งแล้วคิดแต่ในสิ่งดีๆนะคะอ่าอ่าเดี๋ยวดูสิคะขอคำแนะนำดีๆนิดนึงว่ามีอะไรไพ่มีอะไรที่จะแนะนำคนที่เกิดในวันพฤหัสทั้งคนคู่และคนโสดเอ่อทั้งคนคู่ใช่และคนโสดนะคะบ้างนะคะ The Hangman มาเก้าดาบมาคิดเยอะคิดมากนะคะ งานที่ไม่เปิดเผยงานที่เป็นงานสีเทาแต่มันทำแล้วมันได้ตังค์ถ้าทำต่อแล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ทำไปแต่ถ้าอะไรที่ต้องต้องอ่ามันเสียพลังงานคุณขาเดี๋ยวมันจะต้องจบลงนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มต้นใหม่นะคะไปในไปในทางที่ดีทุกงานทุกอาชีพค่ะถ้าคุณไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรือตัวคุณเองจะต้องตกอยู่ในบ่วงแห่งกรรมนั้นนะคะมันสามารถสร้างเป็นอาชีพได้ค่ะไม่ต้องใส่ใจค่ะแค่ว่าตัวเรานะคะก็คือตัวเราถึงเวลาที่เราอาจจะต้องใช้เงินมีกินมีอยู่มันก็ชีวิตของเราไม่มีใครมาวิพากษ์วิจารณ์เห็นไหมคะความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นค่ะคุณขาไพ่ของราศีตุลออกมานี่นะคะ ชัดเจนเลยว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณแก้ได้แน่นอนภายในสองอาทิตย์นี้เห็นไหมคะ คำแนะนำของไพ่ออกมาบอกอเป็น The Justice แล้วก็เป็นเจ้าหญิงถือถ้วยนะคะใจร่มๆนะคะ ชนะความค่ะและตามด้วยนี่เลยนะคะ The Hierophant ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายอะไรก็ช่างค่ะที่เขามีความ มีความรู้แน่นๆเขาสามารถแนะนำคุณได้เห็นไหมคะ The Hierophant หรือไม่ก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณอีกเรื่องหนึ่งก็คือการนั่งสมาธิอธิษฐานจิตนะคะอยู่นิ่งๆกับตัวเองแล้วดูนะคะคุณขาแต่ลักษณะแบบนี้มันออกมาเป็นไพ่ของบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงนะคะจะมีผู้หญิงคนหนึ่งสามารถช่วยคุณได้ค่ะอาจจะเป็นพี่สาวหรือเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะที่เป็นสุภาพสตรีเขาจะช่วยให้คำปรึกษาคุณได้ค่ะเพราะว่าถ้าความที่มันเกิดแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะคะมันสามารถเกิดได้กับทุกคนอยู่แล้วล่ะนะคะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะ มี หนทางแก้ไขหาทางออกได้ไหมนะคะให้ทุกฝ่ายไม่สะเทือนเรื่องงานนะคะคุณขาไปต่อและเป็นงานสีเทาที่ทำแล้วทำได้ดีมันเป็นรายได้ของเราก็ทำต่อไปใช่ไหมคะคือไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนพอแล้วนะคะส่วนเรื่องความรักคนคู่คนโสดนะคะก็หากมีเรื่องกรรมทำแท้งไปแก้ไขนะคะ แล้วก็ ครอบครัวนะคะครอบครัวอบอุ่นดีนะคะไหนมาดูสิคะเรื่องโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย มีดวงโชคลาภเสี่ยงเสี่ยงกันบ้างไหมจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาบ้างไหมคะคนวันพฤหัสนะคะโดยมากเนี่ยคุณเนี่ยชอบทำงานชีวิตติดอยู่กับงานนะคะเรียกว่าเป็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะ่ะมีโชคลาภผักการเสี่ยงไหมคะ สิบไม้เท้านะคะทำงานดีกว่ามั้งนั่นไงอ่ะ The High Priestess นะคะเซนส์ก็แรงนะคะแล้วก็มีความคิดที่กว้างไกลมีจินตนาการที่ ไม่เหมือนใครคุณจะคิดต่างกับคนอื่นมากนะคะ The High Priest แล้วก็แปดไม้เท้าสิบไม้เท้าแบบนี้นะคะคุณทำแต่งานนะคะโชคลาภการเสี่ยงไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เหรียญมันก็เลยไม่ได้ออกมานะคะเรื่องโชคลาภของการเสี่ยงนะคะแต่ถ้าหากจะเสี่ยงนะคะ ก็ คิดว่ามันมันมาโชคลาภมันมาจากเรื่องงานมากกว่าค่ะแล้วก็ความรักความอบอุ่นมีให้ในครอบครัวแต่ใครที่มี energy ของการทำแท้งหรือ energy ของการทำบาปอยู่นะคะให้แก้ไขนะคะคุณขาทุกอย่างมันมีทางออกค่ะเรื่องการเสี่ยงของคนในวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสใน ระยะเวลาสองอาทิตย์นี้มันไม่มีเรื่องโชคลาภออกมาเลยนะคะอะลองถามต่อดูนะคะอืมเห็นไหมคะ King of Cups ค่ะคุณเชื่อมั่นในตัวคุณคุณมีอะไรที่เชื่อมั่นในตัวคุณสูงมากนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสี่ยง ก็มีชีวิตดำเนินอยู่ได้เพราะงานของคุณมันมั่นคงจะสีเทาสีขาวสีดำอะไรก็ช่างนะคะโดยว่าจะเป็นงานทางสีเทาเนี่ยทำแล้วมันได้ดีจริงๆนะคะไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่อง กับคนในองค์กรหรือในครอบครัวก็ได้อันนี้อันนี้เป็นเป็นเพียงที่ว่ามาดามอ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวนะคะถ้าคุณเบื่องานตรงนี้นะคะ จบแบบสวยๆและเดี๋ยวจะเริ่มต้นแบบงามๆด้วยเช่นกันนะคะอีกสองอาทิตย์นี้หรือว่าบางคนเริ่มต้นแล้วด้วยนะคะทำทำแล้วได้ดีก็ทำต่อนะคะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะเราได้เงินเรามีเงินเลี้ยงครอบครัวเราเลี้ยงดูตัวเราเองนะคะมีความสุขแล้วนะคะเอาอย่างนี้เลยนะคะเรื่องโชคลาภการเสี่ยงยังไม่ต้องไป โฟกัสอะไรมากส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะก็ สามวันดีสี่วันไข้เหมือนเดิมนะคะยังคงป่วยต่อเนื่องนะคะแต่มันไม่ได้ป่วยเรื่องใหญ่โดยมากจะเป็นการเครียดมากกว่านะคะเพราะว่าทำงานเยอะคิดเยอะใช้สมองเยอะนะคะนอนดึกค่ะคุณขา ถ้าใครนอนก่อน ตีสองได้นะคะจะดีมากนะคะหลังเที่ยงคืนนี่มันเต็มที่แล้วนะคะเพราะคุณเป็นคนตื่นเช้านะคะ อ่ะเป็นหัวหน้าเขานะคะก็ต้องทำให้ลูกน้องดูเนาะอ่าโอเคประมาณนี้ค่ะครบถ้วนไหมโชคลาภยังไม่มีนะคะยังไม่มีอะไรมากมายค่ะมีแต่โชคลาภทางด้านการงานนะคะการเงินเงินทองก็ไหลมาเรื่อยๆแต่เป็นเงินที่มาจากงานล้วนๆเลยนะคะ สุขภาพบอกแล้วนะคะโรคเครียดถามหานะคะไมเกรนนะคะอ่าฮะความรักไม่หวานแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะยังคงไปกันต่อครอบครัวอบอุ่นนะคะสีไม้เท้ามั่นคงนะคะส่วนคนโสดนะคะ มีแฟนนะคะเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่อยู่ประจำนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะใครหากมีใครมีพลังงานของการทำทำแท้งหรือทำบาปเนี่ยนะคะคุณขาทำไม่ขึ้นเท่าไหร่มันก็ต้องทำบุญ ตามทำบุญรับด้วยนะคะอันนี้พูดเผื่อไว้หลายๆพลังงานไม่ทราบว่าเป็นดวงของใครอะไรยังไงนะคะโอเคน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เลื่อนผ่านไปถ้าใช่ก็เอาไปปรับใช้นะคะ ถูกใจเช่นเช่นไรอย่างไรนะคะก็ กดติดตามมาดามแองเจิลไว้ด้วยนะคะจะได้ออกมาทำไพ่ให้คุณดูทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้คุณดูให้คุณฟังเอาไว้ ใช้นะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้เป็นคำแนะนำเท่านั้นค่ะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ รู้จักการให้ที่ได้รับการให้และการได้รับที่เท่ากันนะคะ มุ่งมั่นในหน้าที่การงานของคุณใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะสมดุลในพลังงานของคุณนะคะนางฟ้าอยู่ข้างคุณเสมอนะคะตัวคุณก็คือคือนางฟ้านั่นเองครับพระเจ้าใช้พลังพระเจ้าในตัวคุณให้เป็นประโยชน์นะคะคนวันพฤหัสขาพลังของครูบาอาจารย์มาเต็มเพราะฉะนั้นนะคะ คุณไม่ต้องมีตัวช่วยคุณก็อยู่ได้คนวันพฤหัสค่ะ ขอมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ